การค้ามนุษย์และการค้าประเวณีกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ภาคเหนือ ปรากฏว่าตอนนี้เหยื่อการค้ามนุษย์เปลี่ยนจากกลุ่มเด็กชาติพันธุ์มาเป็นกลุ่มเยาวชนไทยมากขึ้นค่ะ แต่ว่าการทำงานเพื่อที่จะแก้ปัญหายังไม่ต่อเนื่องมากพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ค่ะส่วนเรื่องของกรณีเด็กในจังหวัดพะเยาตกเป็นเหยื่อการค้าประเวณีนะคะซึ่งมีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หลายคนล่าสุดทั้งหมดยังให้การภาคเศษแล้วก็หลบหนีอีกสองคนค่ะ
การจับกุมผู้กระทำผิดคดีค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีและกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวและป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจภูธรภาค ห้า เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในคดีที่มีเยาวชนหญิงตกเป็นผู้เสียหาย แต่ล่าสุดผู้ต้องหาไม่ต่ำกว่า สิบ คน ทุกคนยังให้การภาคเศษ และมีผู้ต้องหาหลบหนี สองคน
ได้มีคนร้าย นะอาศัยช่องทาง ทาง สื่อออนไลน์ นะกระทำการแสวงหาประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นรูปของภาพโป๊ไม่ว่าจะเป็นรูปของ ชักจูงมาขายภาพโป๊ หลอกมาให้ถ่ายภาพโป๊ แล้วนำภาพโป๊ไปขาย และรวมทั้งถึง เป็นเป็นธุระจัดหา นะครับเป็นสื่อกลาง ให้ ลูกค้านะครับมาร่วมประเวณี
การใช้คำง่ายๆเพื่อสร้างความเข้าใจรูปแบบการค้ามนุษย์
ใคร นะครับ
แปด รูปแบบเป็นเนื้อหาสำคัญที่นำมาถ่ายทอดแก่เยาวชนผ่านระบบออนไลน์ในวิกฤตโรคโควิด
พาเด็ก นะครับ หลังจากนั้นก็ บังคับเด็ก นะครับ
สิบเก้า
นะครับไปถ่ายภาพโป๊
ที่ปัญหาการค้ามนุษย์ยังคงเกิดขึ้น
นะครับ
ผู้ประสานงานโครงการฮักละอ่อนภายใต้มูลนิธิบาลาระบุว่าในอดีตเหยื่อค้ามนุษย์ในกลุ่มเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่เป็นเด็กชาติพันธุ์
ไปขายตัวนะครับ
แต่ระยะหลังพบว่ากลุ่มเยาวชนไทยตกเป็นเหยื่อมากขึ้นปัจจัยหนึ่งมาจากสภาพสังคมที่ให้ความสำคัญกับวัตถุนิยม ขณะที่เด็กที่สมัครใจค้าประเวณีบางส่วนผันตัวเป็นผู้จัดหาและตกเป็นผู้กระทำผิดในข้อหาการค้ามนุษย์ แต่การทำงานแก้ไขปัญหายังไม่มีความต่อเนื่อง
ควรต้องกลับมาทบทวนกลับมาพูดคุยกันแล้วทำมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ครอบครัวนะครับตั้งแต่ชุมชนนะครับจนมาถึงในระดับตำบลอำเภอนะครับแล้วก็ในระดับจังหวัดแล้วค่อยขึ้นมาเป็นระดับประเทศนะครับเหมือนกับที่กองต่อต้านการค้ามนุษย์ตอนนี้นะครับกำลังกำลังทำอยู่นะครับก็คือมีการอบรมให้กับแกนนำเด็กเยาวชนในระดับพื้นที่นะครับแล้วก็ค่อยให้แกนนำเด็กเยาวชนเนี่ยนะครับลงไปกระจายนะครับลงไปสู่แกนนำเด็กเยาวชนระดับอื่นต่อไป
สถิติคดีค้ามนุษย์จากสำนักงานคดีค้ามนุษย์ สำนักงานอัยการสูงสุดพบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีคดีค้ามนุษย์ สามร้อยสี่สิบ คดี เป็นคดีเกี่ยวกับการค้าประเวณี สองร้อยห้าสิบหก คดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีคดีค้ามนุษย์ สามร้อยหกสิบสี่ คดี เป็นคดีเกี่ยวกับการค้าประเวณี สองร้อยยี่สิบสอง คดี ส่วนในปีนี้ข้อมูลถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม มีคดีค้ามนุษย์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คดี เป็นคดีเกี่ยวกับการค้าประเวณี แปดสิบเก้า คดี